สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้อยู่กับผมปิยวัฒน์จินมา Tmotortrip ครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ในบูธของ BYD ครับ แล้วก็ DENZA ครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าปีนี้ไฮไลท์ของ BYD และ DENZA เนี่ยเขามีอะไรที่มาจอดโชว์อยู่ในงาน แต่ข้างหลังผมนี่ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยฮะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คือ BYD TI7 ของเขาฮะอยู่ด้านหลังของผมนี่ฮะเดี๋ยวจะพามาชมไฮไลท์ว่าแต่ละคันเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนทำไมถึงต้องมาจอดโชว์อยู่ในงานนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันนี้ครับ BYD TI7 ฮะ เดี๋ยวดูหน้าตาของเขาอันนี้เป็น SUV Urban ครับ เป็นรถตรวจการที่รูปทรงของเขาเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ ผมว่าดูแข็งแรงและบึกบึนฮะตัวนี้ เขาบอกว่านี่มาพร้อมสไตล์ adventure เลยฮะท่านผู้ชมครับ ไม่ธรรมดาฮะ นี่ฮะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 360 กิโลวัตต์ชั่วโมงฮะท่านผู้ชมครับ แรงบิด 620 นิวตันเมตรฮะ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าอย่างเดียว 155 กิโลเมตรครับ โอ้โห อันนี้ถือว่าเยอะมาก ๆ เลยนะท่านผู้ชมครับ เดินทางไกลอยู่นะ พอสมควรเลย ฐานล้อของเขาก็ 4 เมตร 900ท่านผู้ชมครับ แล้วก็ความกว้างของเขาก็อยู่ที่ 1,995 มิลลิเมตรฮะ ความสูงของเขาอยู่ที่ 1,855 มิลลิเมตรฮะท่านผู้ชมครับ ถือว่าสูงพอสมควรนะ ฐานล้อก็อยู่ที่2เมตร90ครับท่านผู้ชมครับ ก็ใหญ่อยู่พอสมควรเลยฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาฮะ สไตล์ของเขาก็เป็นทรง boxy ฮะท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นของเขาเห็นไหมฮะ เส้นสายของเขาดูจะเป็นทรง boxy เลยฮะ เรียกว่าแน่น ๆ เลยครับ ถ้ารถตรวจการนี้ก็ต้องทรงนี้ฮะถึงจะเหมาะท่านผู้ชมครับ เขามาพร้อมกับอะไรไฟหน้าของเขาก็เป็นแบบ LED ฮะ มาพร้อม Daytime Running Light ฮะ เห็นไหมฮะเส้นสายของเขาดูครับ กระจังหน้าของเขา ไฟหน้าเขาก็มาพร้อม Daytime Running Light นะ เป็นแบบ LED เลย อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ สวย อันนี้ผมว่าสวยเลยนี่ครับ แล้วดูห้องโดยสารดิท่านผู้ชมครับ เห็นไหมห้องโดยสารดูกว้างมากเลยนะ ห้องโดยสารของเขานี่โอ้โห ผมว่าเป็นแบบทรงที่สายลุยเลยอะทรง adventure ของจริงเลยฮะ หน้าจอจอกลางของเขาก็เป็นแบบลอยตัวนะเห็นไหมดูครับ แล้วก็จอข้อมูลของเขาก็มีติดตั้งจอ 13 นิ้วมาด้วยครับ แต่ว่าหน้าจอกลางนี่ผมว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ขนาดใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ดูครับ แล้วก็ยังมี Head Up Display ขนาด 26 นิ้วเลยนะ สะท้อนกระจกครับท่านผู้ชมครับ มาดูด้านหลังดิ โอ้โห นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ห้องโดยสารด้านหลังใหญ่มาก ดูความที่เขายังดูทันสมัยนะ มีหน้าจอ 13 นิ้วติดมาให้ด้วยท่านผู้ชมครับ อยู่เบาะด้านหลังเห็นไหม แล้วก็จะมี Type A Type C มาให้ แล้วก็นี่หน้าจอกลางติดมาด้านหลัง โอ้โห หลังคาไม่ต้องห่วงครับ panoramic sunroof ครับ รุ่นนี้ เป็นทรง boxy ที่ผมว่าดูดีเลยนะ นี่ฮะให้ล้อ 20 นิ้วมาเลยนี่ฮะ255 ดูแข็งแรงมากดูบึกบึนมากเลยฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะที่ให้มาผมว่าโอเคเลยนะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งเป็น Denza ท่านผู้ชมครับ อยู่ทางฝั่งนี้ฮะท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งคันที่จอดโชว์อยู่ในงานนี้ก็ต้องนี่เลยฮะ Denza B5 ท่านผู้ชมครับ เป็นรถตรวจการที่ไซส์ใหญ่พอสมควรเลยนะ อันนี้ถือว่าโอเคนะ หน้าตาดูเห็นไหมบ่งบอกเลยว่าเขาเนี่ยคือสายลุยและการดีไซน์ของเขาก็แน่นอนที่สุดครับ มันเป็นยุคสมัยของทรง boxy จริงๆฮะดูไฟหน้าฮะเป็น LED ฮะเห็นไหมฮะ พร้อม Daytime Running Light ขนาดใหญ่เลยนะท่านผู้ชมครับ ลองมาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าโอเคเลยนะ นี่ฮะ โอ้โห ผมว่าเขาดูเท่นะ สีสันของเขาก็ใช้ได้เลยฮะท่านผู้ชมครับ ในรุ่นนี้นี่เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะ ด้วยขุมพลังออฟโรดของเขาเนี่ย DMO ท่านผู้ชมครับ ก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 760 นิวตันเมตรฮะกำลังรวมอยู่ที่ 505 กิโลวัตต์ครับท่านผู้ชมครับ ย่อ0ถึง100นี่ 4.8 วินาทีนะ โอ้ อะไรจะขนาดนั้นนะท่านผู้ชมครับ ไม่ธรรมดาฮะอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ โอ้โห ช่วงล่างก็เป็นแบบกันสะเทือนแบบปีกนกคู่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ B Style U TUM นะท่านผู้ชมครับ โอ้โหรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ 3.4 เมตรเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมครับ ดูรูปทรงของเขาก็จะเป็นสไตล์ boxy นะ แต่ว่าจะเป็นสไตล์แบบบึกบึนนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห Denza B5 ครับผมว่าน่าสนใจเลย นี่ฮะ ดูเหมือนจะเล็กแต่ไม่เล็กนะ ถ้าเทียบกับตัวผมเนี่ย ผมสูง 170 นะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ภายในเปิดไม่ได้ฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าคันนี้นี่น่าสนใจฮะท่านผู้ชมครับ แล้วถ้าเกิดว่ามางานก็อย่าลืมแวะเข้ามาดูมาชมนะท่านผู้ชมครับ วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะท่านผู้ชมครับ BYD เขาเอามาจอดโชว์อยู่ในงานนี้ ผมว่าดูเท่เลยนะ เป็นรถตรวจการที่ถือว่าขนาดใหญ่มากๆฮะแล้วดูล้อดิเขาให้ยางขนาดแบบให้ยางคอนติเนนตัลมาด้วยนะ ขนาดยางของเขาก็ 265 ครับทับ65 R18 แหมนี่ขนาดขอบ 18 นะ ยังดูแบบโอ้โห ใหญ่โตมากๆครับท่านผู้ชมครับ ดูชุดกระจังหน้าของเขาไฟหน้าของเขาดิ ผมว่าดูเท่เลยนะ อันนี้ฐานล้อของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 4,888 นะ ความยาวและความกว้างอยู่ที่ 1,970 ครับท่านผู้ชมครับ ความสูงอยู่ที่ 1,920 มิลลิเมตรฮะ ฐานล้อกว้างอยู่ที่ 2,800 มิลลิเมตรถือว่าใหญ่อยู่นะ อันนี้ใหญ่ใหญ่ให้กำลังรวมสูงสุดก็เราบอกไปแล้วฮะ 505 กิโลวัตต์ครับ แรงบิดสูงสุดนี่ 760 นิวตันเมตรเลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะ โครงสร้างนี้ดูดุดันมาก ๆ เลยฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะบูธ BYD ปีนี้ก็ต้องบอกว่าเขาจัดเต็มเหมือนกันฮะเลเว่เขามาทั้ง BYD แล้วก็ Denza ครับ ต้องบอกว่าข้างหลังผมนี่ BYD Dolphin ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นไฮไลท์ของเขาเหมือนกันนะ ที่มาจอดโชว์อยู่ในงานนี้ท่านผู้ชมครับ ลองมาดูฮะท่านผู้ชมครับ ราคาของเขาก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ 500,000 กว่าท่านผู้ชมครับ 569,000 บาทเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับ จอดอยู่ในงานนี้ หรือว่าจะเป็น BYD Seal 5 ก็มีอยู่ในงานนี้ด้วยเช่นกันครับ เรียกว่า BYD มากันแบบครบถ้วนเลยฮะ มาจับมาจองกันเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เรื่องราคาผมว่าน่าสนใจอยู่นะ แต่ละรุ่นที่มาจอดโชว์ BYD ปีนี้มาค่อนข้างครบถ้วนครับ และโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ เขาก็ยังมีมาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมนะฮะ มาแล้วก็อย่าลืมแวะเข้ามาดูมาชมครับท่านผู้ชมครับ เลเว่มาทั้ง Denza แล้วก็ BYD ครับปีนี้ครับ